สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จันปารีสนะคะ ก็วันนี้ได้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเลอลูฟนะคะ เป็นที่พิพิธภัณฑ์ อันเก่าแก่อันล้ำค่าของเมือง ฝรั่งเศสในกรุงปารีสนะคะ เดี๋ยวจันจะพา ทุกท่าน ไปชมรอบๆนะคะ สถานที่นะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนตึกเก่าแก่นะคะ ไปชมกันเลยนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนิดนึงแล้วค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วก็เป็นหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์ของยุโรป แล้วก็จะมีชาว ต่างชาตินักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นยังไงสวยงามมั่งไหมคะ สวยงามไหมคะ เราจะไม่เข้าไปข้างในนะคะ เพื่อที่จะไปชมผลิตภัณฑ์อันเก่าแก่ล้ำค่า เพราะว่าคนเยอะแยะมากมายเลย ต่อคิวไม่ไหวค่ะ นะคะ แล้วก็ต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะแยะมากมายที่มาชมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตึกที่อันสวยงาม นะคะ ก็จะเป็นข้างล่างนะ ส่วนมากก็ เขาก็มาถ่ายรูปกันนะคะ เข้าไปข้างใน ข้างในนี้ห้ามถ่ายนะคะ เพราะว่าก็จะไม่ถ่ายนะคะ ก็จะไม่ถ่ายออกอากาศออกสื่อนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาห้ามนะคะ ก็อยู่ที่ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ เป็นยังไงบ้าง นะคะ ทุกท่านชอบไหมคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่เมืองฝรั่งเศสนะคะ ก็ แนะนำให้ไป สอบถามค้นหาข้อมูลกันได้เลยนะคะ แต่ก็ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามจันปารีสก็ได้ ถ้าตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็ไม่ได้ตอบนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเชิญชม อย่างมีความสุขนะคะ ที่บรรยากาศสวยงามนะคะ ที่เลอลูฟนะคะ คนเยอะค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีมาถ่ายรูปกัน เด็กๆสาวๆสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ
Je suis sûre que je peux réussir à te prendre. Euh, regarde. Bah, il faut que tu prennes vachement bas. Il faut que moi je le prenne de bas. Mais il faut pas que tu sois
Tu veux aller chercher le cousin euh, au Trocadéro?
Attends, il y a la dame.
Non, c'est l'autre côté, c'est pas ici. <laughs> Pardon.
Fais voir comme ça, Milan.
ดูนะคะ
Ouais. Vas-y, fais comme ça. Mais il faut que je crois que tu vas être trop près.
ก็
Ah, t'es trop près, hein.
จะแบ่งเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาถ่ายรูปนะคะ นักท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูปค่ะ ก็โอ เค
Oui, il avance.
Bon, Milan, tu nous écoutes là?
Non, ça va pas. Même comme ça. Non, il les perspectives, ça va pas.
ก็เหมาะสำหรับที่ถ่ายรูปนะคะ เหมาะสำหรับที่มาถ่ายรูปแล้วก็มาชม มาชม
Oui.
ตึกที่สวยงามนะคะ เป็นตึกเก่าแก่เป็นไม่รู้กี่ร้อยปีค่ะ เป็นพันปีหรือเปล่านะคะ จันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ
Ouais, c'est ça. Bon, bah, là. On va aller là-bas.
ดูคนเยอะมากๆเลยนะคะ เขาเขาต่อคิวเข้าเข้าข้างในกันนะคะ ดูค่ะ แต่มันจะย้อนแสงหน่อยนึงนะคะ จะย้อนแสง ปล่อยให้ชมบรรยากาศนะคะ จันก็อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่เฝ้ากล้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจันจะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจันจะพาไปอีกที่หนึ่ง วันนี้จะพาทัวร์นะคะ พาทัวร์
Красивая.
นำเที่ยว อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ เมืองปารีสน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ สิ่งแหล่งท่องเที่ยวก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบๆนะคะ ก็จะค่อยๆหมุนนะคะ จะค่อยๆหมุน จะค่อยๆตั้งนะคะ ดูค่ะ จะค่อยๆหมุนให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ จะได้รู้นะคะ ดูค่ะ นะคะ มันก็จะสะท้อนแดดหน่อยนะ อากาศดี เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยงามไหมคะ ก็ ถ้าชอบหรือยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ถ้าอยากให้จันพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปดูที่ไหน คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จันด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังได้รับชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักให้กับจันปารีสด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ